สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถสร้างอาชีพครับสำหรับท่านที่มองหารถคันสวยๆสภาพเดิมๆเอาไปขนอ้อยขนมันเอาไปขนพืชผลการเกษตรหรือเอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านครับเมื่อนี้แอ๋วนุแฟนเพจมาชี้เป้าครับมาชี้เป้ารถกระบะสวยๆสภาพน่าใช้ราคามิตรภาพเพิ่นว่า <laughs> เอาตามเบิ่งครับผม นี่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 ครับนี่ สีแดงแรงฤทธิ์เพิ่นว่าถืกบ่แพงกระแดงไว้ก่อน <laughs> นี่คือ toyota mighty อ่าตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ทั้งตัวทั้งลำครับสีนี่ก็พอประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับสำหรับสภาพโดยทั่วไป น่าใส่จักหน่อยอยู่เด้อเพราะว่าคัดส่งคัดซี่เพิ่นนี่เดิมๆครับเอาพาท่านผู้ชมเบิ่งรอบคันกันซะก่อนครับนี่ให้เห็นหน้าเห็นตาเต็มๆซะก่อนครับเบิ่งว่าลักษณะเพิ่นทั่วไปแล้วน่าใส่อยู่ส่ำใด แต่รถคันนี้บอกไว้ก่อนว่าแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นแต่ว่าเพลงเนี่ยต้องเติมเองนะครับเพลงมีเครื่องเสียงมีต้องเช็คเองเด้อครับนี่รายละเอียดภาพเบิ่งรอบคันสวยๆหล่อๆจังสี่ก่อนให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเบิ่งครับว่ารถคันนี้ น่าใช้จั่งใด นี่พาถ่ายเบิ่งให้เบิ่งรอบคันให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปพร้อมสำหรับท่านที่มองหารถกระบะหัวเดียวหรือว่ากระบะตอนเดียว เมื่อนี้ครับแอ๋วนุแฟนเพจ นำเอารถตัวที่ว่า พร้อมใช้ครับมาฝากมาตอนท่านผู้ชมกันเลยนี่เอาเริ่มต้นกันก่อนครับพามาชมกันทั้งหน้ารถกันซะเกิน นี่สีด้านข้างครับซุ้มล้อแห้งๆบ่มีหยดมีเยิ้ม สำหรับรถคันนี้ นี่ครับนี่เอาชมใกล้ๆดอกยางใส่งานอีกโดนๆครับเบิ่งช่วงล่างเพิ่นก่อนครับก่อนอื่นชมคัดซี่เพิ่น นี่สาดไปยาวๆให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเบิ่งก่อน ว่ารถคันนี้ ฟังเสียงเคาะครับ <laughs> นี่ ฟังเสียงเคาะบางๆนะครับ นี่ ตัวนี้ครับนี่ ติดกันสาดโตโยต้าครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้กันฝนบ่ว่าเนี่ยนี่ล็อกไว้ตัวนี้อ่ากระจกขึ้นลงด้วยมือ เดี๋ยวพาชมทางในครับพอเบิ่งรอบข้างกันสะก่อนด้านกระบะท้ายบ่มีสนิมนะครับ แต่ว่าสีสันอาจจะมีอ่าหมองบุบหมองบุ่มแน่ตรงนี้ครับนี่ นี่นะครับกับบ่แม่นสาระสำคัญสำหรับตัวใส่งานเนาะแหนบเสริมมาเรียบร้อย นี่ครับแหนบนี่บรรทุกได้สบายเลยสำหรับท่านที่มองหารถกระบะใส่งานเนาะนี่ครับคัสซี่แห้งๆสวยๆรอยางใส่งานกันอีกโดนเติบจักหน่อยอยู่ <laughs> นะครับมีพื้นกระบะไล่เนื้อให้พร้อมครับ นี่กระจกไม่มีแตกร้าว หลังคาเก๋งบ่รั่วนะครับ บางๆครับบางๆให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันสำหรับท่านที่มองหารถกระบะไม่ตีเอกโตโยต้าเครื่อง สอง แอล เมื่อนี้ครับนี่แอลนูแฟนเพจมีมาฝากมาตอนแล้วเด้อสำหรับท่านที่มองหารถไปใส่งาน นี่ครับด้านหลังเพิ่นโอ้สวยนะครับ แต่ว่าฝาท้ายสีอยากด่างนะครับ นี่สีอยากด่างเพิ่นอยู่เด้อเอาเบิ่งทั้งใต้ท้องกันซะก่อน เดี๋ยวพาไปฟังเสียงล้อๆเสียงมวนๆนี่ครับนี่กระทะ <laughs> ล้ออะไรมีกระทะนะครับ แต่บ่มีล้อยางเอ่ออะไรมีกระทะแต่ไม่มีล้อยางนะครับ นี่เอาเปิดฝาท้ายให้เบิ่งก่อนฝาท้ายเพิ่นนี่ก็ใส่งานมาได้เติบหนึงแล้ว นี่ครับนี่เอาเบิ่งกันเม็ดอากด้านท้ายรถเพิ่นนี่ครับนี่ ตัวนี้ครับเบิ่งชมกันก่อน สนิมบ่ได้กินนะครับ มีรูปสนิมนิดๆน้อยๆแต่ว่าสนิมบ่ได้กินนะครับ นี่ด้านนี้ครับนี่ เอาเดิมๆให้ท่านผู้ชมพิจารณาอาจสิมีรอยสีกตรงนี้ครับฝาท้ายเพิ่นเด้อ ดำนี้เพิ่นครับนี่ ตรงนี้แหละครับเอาปิดให้ก่อนครับ ปิดซะก่อนครับปิดเข้าซะก่อนครับ <coughs> ครับ เอาขออนุญาตครับผม ปิดฝาท้าย ใส่แห้งนิดนึงเด้ปิดฝาท้ายก็ได้ อึบนั่น <laughs> นี่ เอาท่านที่มองหารถกระบะตอนเดียวเด้อเบิ่งไปใกล้ๆชมรายละเอียดไปชัดเจนซะก่อนครับพาท่านผู้ชมชมไปเรื่อยๆครับนี่สำหรับท่านที่มองหารถเอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้าน ฟังเสียงเคาะครับ นี่ อันนี้ด้านขวามือฟังโซเฟอร์ครับนี่ ด้านคัสซี่เพิ่นนี่สวยครับแหนบเสริมมาเรียบร้อยบรรทุกได้สะใจเลย นี่ครับนี่เอาคัสซี่สวยครับบ่เสียรูปเสียทรง น้ำมันประหยัดครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาภายในหน้ารถอาจจะมีตำหนิอยู่ นี่นะครับว่าด้านคนขับด้านโซเฟอร์นี่เบาะขาดนะครับ อืมเบาะขาดนะครับ ภายในก็สวยเติบ นี่เปิดเบิ่งก่อนครับเอาเปิดเบิ่งภายในไปพร้อมชมไปน้ำครับหลังคาบ่มีรอยขาดครับหลังคาและรอยเจิมมีบ้างนิดหน่อย ส่วนคอนโซลหน้ายังคือเก่าครับนี่บ่แตกบ่ร้าวนี่ครับเอาเปิดหน้าหลังเบาะให้เบิ่งก่อนครับ นี่ชมด้านหลังเบาะครับนี่เบิ่งดูครับสนิมบ่มีสีเดิมๆให้ท่านผู้ชมพิจารณากันพร้อมเอาสำหรับท่านที่มองหารถกระบะใส่งานเด้อเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้เบิ่งห้องเครื่อง แต่ก่อนอื่นครับนี่ มาเบิ่งเล่มเพิ่นซะก่อนครับอ่าด้านหิ้มประตูครับสติกเกอร์ยังคือเก่านี่ครับนี่หิ้มประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรอยจักหน่อยครับห้อยเพิ่นเอาอีหยังมายาไว้พวกนี้ <laughs> เอาเบิ่งกันพร้อมพิจารณากันไปแล้วครับอ่าสำหรับท่านที่มองหารถไว้ใช้งาน กระจกกาหมุนขึ้นลงด้วยมือครับ หมุนได้ปกตินะครับ หมุนขึ้นหมุนลงได้ปกติ นี่ครับนี่ภายในแอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็น แต่ว่าจดทะเบียนนี่เบิ่งก่อนว่าจดทะเบียนปีไหนครับนี่เดี๋ยวปิดประตูให้เบิ่งก่อนประตูย่อนบ่ครับโอ้โหประตูกรึบกรึบไม่หย่อนนะครับ ประตูไม่หย่อนครับนี่มาเอาขอให้ฟังเบิ่งครับซุ้มล้อหน้าแห้งนะครับ ซุ้มล้อหน้าแห้งๆเลย นี่คือเล่มเพิ่นบาดนี้ครับนี่เบิ่งเล่มไปนำกับชมไปพร้อม เปิดให้เบิ่งก่อนว่าเป็นปิกอัพมือใดนี่ นี่ครับนี่ปิกอัพมือสี่ว่าซั่น <laughs> คันนี้เป็นปิกอัพมือสี่เด้อบ่แม่นมือสองครับ นี่มือสี่จดทะเบียนปีสองห้าสามห้าตัวนี้ครับนี่เป็นกระบะบรรทุกมีหลังคาครับนี่ในเล่มนะครับ นี่เอาสำหรับท่านที่เบิ่งชมเนาะครับเนาะสำหรับรถคันนี้เอกสารพร้อมโอนนี่ครับนี่โอนให้พร้อมนะครับ โอนให้ฟรีครับจัดการให้พร้อมเลยสำหรับท่านที่สนใจเป็นเจ้าของนะครับ นี่อันนี้โอนให้เลยบ่ต้องถามว่ารถนี่มีทะเบียนขาดบ่พรบขาดบ่แต่บอกเลยว่ารถพร้อมโอน ทะเบียนบอกเลยครับต่อให้เรียบร้อยครับ ท่านผู้ชม เอาเบิ่งห้องเครื่องครับบาดนี้ ชมห้องเครื่องไปพร้อมๆกันครับปึ๊บนี่ห้องเครื่องเป็นเด้อเอาขออนุญาตครับขออนุญาตท่านผู้ชม นี่ครับนี่ ห้องเครื่องฝากระโปรงนี่ครับนี่ สีสันสวยๆเงาๆจังซี่ละเอาไล่ไปเบิ่งตะหิมด้านซ้ายน็อตนี่มีห้อยขันอยู่เด้อครับบ่แม่นห้อยบ่ขันบ่มีนี่ ตัวนี้สติกเกอร์ยังคือเก่าแผ่นเพจครับนี่ เครื่อง สอง แอล นี่ครับนี่ยังยังคือเดิมคือเก่าเด้อนี่สำหรับท่านที่มองหารถไปขนเงินขนทองเนาะแล้วรถคันนี้บอกก่อนว่ามีการเก็บงานครับอ่าเก็บงานตัวนี้เปลี่ยนอ่าลูกยางฝาครอบเพิ่นให้พร้อมแล้วก็เปลี่ยนเช็คปั๊มเช็คปั๊มให้นำนะครับอ่าเช็คปั๊มน้ำให้พร้อมแล้วก็ไดชาร์จอีกต่างหากครับตัวนี้น่าใส่เลยว่าครบทุกอย่างครับนี่สำหรับรถกระบะ toyota mighty เอ็กซ์ สอง แอล ตัวนี้เจ้าตลาดเลยครับแลนดีครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปพร้อมเอาฟังเสียงเครื่องไปนำได้ครับเด้อว่าเครื่องเพิ่นสิดังดีส่ำใดนี่นะได้เผาหัวอยู่นะครับถ้าเครื่องเย็นเฮาได้เผาหัวอยู่เด้อนี่ครับเสียงเครื่องเพิ่นอืมฟังเบิ่งก่อนครับส่วนราคาเดี๋ยวบอกกันอยู่ทั้งท้ายๆเพราะว่าราคานี่พร้อมโอนให้ท่านนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากให้เบิ่งคลิปให้จบก่อนนี่น้ำครับนี่น้ำน้ำวนดีบ่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับน้ำวนดีมากเลยเอาเบิ่งน้ำแล้วบัดนี้มาเบิ่งเครื่องครับเบิ่งเครื่องนี่นะครับเครื่องไม่ไอนะครับอันนี้เครื่องบ่ไอบ่ควัน <laughs> เสียงเครื่องยนต์ครับเอาเช็คระบบไฟครับบัดนี้เช็คระบบไฟก่อนไฟเลี้ยวออกบ่เปิดผ้าหมากให้เบิ่งก่อนไฟตาออกก็เปิดพร้อมกันเลยครับเช็คระบบไฟให้ครบดูก่อนนะครับนี่ไฟหลีออกนะครับไฟเลี้ยวออกไฟตาออกนี่ตัวนี้ไฟเลี้ยวทางด้านนี้ขาดนะครับนี่นี่ครับขาดเพราะออกเนี่ยเดี๋ยวแก้ไขให้ครับผมอ่าเบื้องด้านท้ายสะก่อนส้มไปเบื้องด้านท้ายน้ำครับบัดนี้ด้านท้ายไฟไฟเลี้ยวออกนะครับไฟเลี้ยวออกนี่เห็นป่ะครับนี่ไฟเลี้ยวด้านนี้ก็ออกไฟรีก็ออกนะครับไฟออกทุกจุดนะครับไฟออกครบนี่สำหรับท่านที่มองหารถใส่งานแบบใส่งานได้ปกติแล่นได้วิ่งได้ครับนี่ไปตลาดก็ได้ไปขนเงินขนทองเข้าบ้านไปขนไม้โยค่าไปขนอ้อยขนมันขนยางพาราขนได้หมดเฮ็ดได้พร้อมครับเอาปิดเครื่องก่อนเรียบนั่นนี่เอาสำหรับท่านที่สนใจ ราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่คือราคาเพิ่น ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับยางพร้อมใส่แล้วยังแถมโอนให้ฟรีนะครับภาษีต่อให้พร้อมโอนให้ฟรีภาษีต่อให้พร้อมครับราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปส่งฮอดเมือนแต่ว่าอาจจะเพิ่มค่าขนส่งเล็กๆน้อยๆครับนี่เอามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ